ทีนี้เป็น deck profile Dark นะครับผมเริ่มเลยก็ได้นะฮะใบแรกชาลาฮอตนะครับผม ก็ชาลาฮอตตัวใหม่นั่นแหละ เอฟ ซี เอ้ยของ ซี พี นะครับ ก็ เทคมันบอกว่าเมื่อ G Zone stride ทับนะครับชาร์จสองแล้วก็เลือกหยิบ Darkness หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วเอามือเสียบ soul คืนก็ได้ หรือไม่คืนก็ได้ เป็นเทคที่เก่งมากนะ แล้วก็เทคล่างบอกว่า เมื่อจบ turn เนี่ย Darkness เนี่ยเสียบการ์ดหนึ่งใบ ที่เป็นเกรดหนึ่งขึ้นมาขึ้นไปเนี่ย จากสนามเนี่ยเข้าสู่ soul แล้วเราจะได้คู่แข่งเลือกยิง rear ตัวเองหนึ่งใบ แล้วถ้าสมมติว่าเรามี soul แปดใบขึ้นไปจะได้ไง dam ซึ่งก็เป็นเทคที่เก่ง แล้วก็มีการ์ดทีนอีกสองใบนะครับ การ์ดทีนบอกว่า เมื่อเริ่ม ride phase เนี่ย มันสามารถเด้งเกรดสามที่เป็น rear guard ที่ติด Darkness ขึ้นมือได้ใบหนึ่ง นะครับผมก็คือเอาไว้เด้งตัวเองแหละ และเทคล่างบอกว่าเมื่อกำลังจะเข้าช่อง rear guard นะครับผมถอด soul สองใบที่เป็นเกียร์สองแล้วก๊อปเทคทั้งหมดนะครับผม ไม่เกินก็ได้นะฮะ แล้วก็ส่งลง drop นั่นเองที่เหลือ มันก็จะได้เทคของการ์ดที่ถอดทั้งหมด ปกติก็จะเอามาถอดตัวห้ามศูนย์กับตัว counter blast บวกห้านั่นแหละ มันก็จะตีเท่าไหร่ยี่หกนะครับผม มันก็จะเก่ง แล้วก็พอเริ่ม ride phase มันก็จะเด้งได้ ซึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีชันฮอต ฐานเก่าสองใบติดไว้เฉยนะครับ ต่อมาเป็นเกียร์สองนะฮะ เกียร์สองจะมีตัวใหม่อ่ะสี่ใบนะครับ ตัวใหม่บอกว่า Darkness นะครับ ตีบวกหมื่นห้ามศูนย์ soul แปดขึ้นไปนะครับ จี บี สอง ก็เก่งนะครับผม แล้วก็มีเนี่ยสี่ใบ นะครับ แล้วก็อันนี้อีกสี่บอกว่าลงมาเปิด top ห้านะครับถ้ามันเป็น Darkness เลยนะ ถ้ามันเป็น Darkness นะครับผมเอา Darkness ไม่ไม่เกินสองใบเข้าสู่ soul ที่เป็นเกณฑ์หนึ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าตี Darkness มันจะบวกสองพันก็เก่งเหมือนกันนะครับผม ต่อมาเป็นเกณฑ์หนึ่งนะฮะ เป็น พี จี นั่นแหละ พี จี ยกตัวเองได้นะครับผมบอลบอกว่าถ้ามันมีตัวเองใน drop มีตัวเองใน soul เนี่ยนะครับผมชื่อเหมือนกันเนี่ยเอาการ์ดจาก soul ไปบายแล้วเอาตัวมาจาก drop ขึ้นมือ counter blast หนึ่งนั่นแหละเก่งนะครับผมแต่ขอ Darkness นะ แล้วก็มีเยเกอร์นะครับ มีทิ้งสไตล์ นะฮะแล้วก็จะมีอันนี้นะครับ ตัวตัววน เผื่อกล้องจะหมดก็ใช้อันนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากเล่นเป็นบาดัมนะครับผมนั่นแหละ ต่อมาเป็นศูนย์นะครับศูนย์จะมีตัวเริ่มใหม่หนึ่งนะครับ ตัวเริ่มใช้ตัวเริ่มใหม่ จริงๆตัวเริ่มเก่าก็เก่งแหละ แต่ตัวนี้มันมันบอกว่า มันบอกว่า counter blast หนึ่งเอาตัวเองเข้า soul แล้วก็กิน rear ตัวเองกินกิน rear เราหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ เลือกการ์ดที่เป็น Darkness ที่เป็นเกณฑ์หนึ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับ จาก soul สองใบขึ้นมือได้ นะฮะซึ่งก็เก่งมันจะหยิบพวกเกรดสองห้ามศูนย์ขึ้นมือได้นะครับผม สองใบเลยนะ ก็มายืนสองข้างแล้วก็มี assassin ใบหนึ่งติดไว้เผื่อเอามาต่อ boost ไม่ก็เอามาต่อ boost จิโรเลนะครับ ไม่ก็ต่อ boost ห้ามศูนย์ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะมีคีนะครับ มีคีนะครับ มี stand นะครับผม มี stand นะฮะ จริงๆ ใครจะใส่เป็นคีแปดก็ได้นะครับ ไม่แย่เหมือนกันแค่ถอดอันนี้ออกไม่ก็คีหกก็ได้นะครับผม แล้วก็ถอดนี้เหลือสองนะครับผม แล้วก็จะมีฮิวฮิวใหม่สี่ นะครับผม เพราะว่าผมใช้จีการ์ดใหม่ดีกว่านะครับผม นั่นแหละ มีแค่นี้ <laughs> ไปต่อมา G G unit นะครับ G Unit เป็นบาลัมสี่ใบนะครับ บาลัมน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ บอกว่า counter blast หนึ่งไงตัวเองนะครับผมเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้นและได้รับพลัง นะครับ พลังพื้นฐานของ unit นั้นนั่นเอง แล้วก็คุณบวกหนึ่ง drive นะครับผมจากนั้น soul charge สองตาม G ที่หงายอยู่ได้ สามารถเลือก soul charge ได้นะครับ เลือกเป็นสองเป็นสี่เป็นห้าเป็น เลือกเลือกได้อะว่าสมมุติว่ามี G หงายสองใบอะเราอยากเราอยากจะ soul แค่สองก็ได้ หรือจะ soul สี่เลยก็ได้ หรือว่าถ้าสมมติว่ามีสามหงายสามใช่ปะมันจะได้ soul หกคุณจะเลือกชาร์จสองก่อน แล้วก็ชาร์จเพิ่มอีกสองแล้วก็ชาร์จเพิ่มอีกสองได้ มันจะเป็น step step อย่างเงี้ยนะครับผม อ่า แล้วก็จะมีจิโรเลสองใบนะครับ จิโรเลก็เอามาเผื่อเฉยแหละนะฮะเผื่อติดไว้นะครับ เผื่อ มันเข้าสถานการณ์ก็เก่งเหมือนกัน แล้วก็จะมีอันเนี้ย เบดามาออสเผื่อวนนะครับผมเผื่อกองหมดแล้วรีไม่ทัน แล้วก็มีดัตใบหนึ่งนะครับผม ดัตก็ แซด อาร์ อะไรนะครับ counter blast สองเมื่อเข้าสู่ช่อง van นะฮะ ขออ่านนะ counter blast สองเมื่อเข้าสู่ช่อง van นะครับผม vanguard และ rear guard คู่แข่งทั้งหมดเสียพะเสียเทคนะครับและ power เกรดเป็นหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าคู่แข่งมีเกรด ถ้าคู่แข่ง มี dam สี่หรือต่ำกว่าเนี่ย มันก็จะยิง deal หนึ่ง dam ซึ่งก็เก่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือ ถ้ามันจบ turn เนี่ย มันจะดึง G ทุกใบไปออกจากเกมไปเลยนะครับผม ก็จะมี G ไปแปดติดไว้ใบหนึ่งนะฮะ จริง ๆ ก็ไปใส่อย่างอื่นนะครับผม ได้หมดอันเนี้ยใส่อะไรก็ได้นะครับผมไม่ต้องใส่ก็ได้ มันมันค่อนข้างถึงยากนะ แล้วก็จะมีจีการ์ด เอฟ ซี หนึ่งใบนะครับ เอฟ ซี ศูนย์สี่อีกหนึ่งใบนะฮะ จีการ์ดปั๊มปั๊ม van อีกหนึ่งนะครับผมกันมูจินหลอด แล้วก็ จะมีจีการ์ดใหม่อีกสองนะครับจีการ์ดใหม่บอกว่าถ้า guard soul แปดนะบวกหมื่นแล้วก็ สามารถเอาเกณฑ์หนึ่งขึ้นเนี่ย ที่เป็น Darkness เข้า soul และจั่วได้นะครับผมเออ นะฮะ อ่ะมาที่วิธีเล่นนะครับผม ก็วิธีเล่นจริงๆบอกเกือบหมดแล้วแล้วครับ มันจะมีเสริมแค่ไม่กี่ใบที่เสริมมาในชุดใหม่ ก็จะมีตัวกัตทีนนะครับผม จริงๆอ่ะวิธีเล่นหลักๆลองไปดูคลิปคลิปเก่าเอาคลิป ซี พี นะครับผม ผมบอกไว้คร่าวๆแล้วนะครับผม หรือว่าใครจะไปดูลึกกว่านั้นก็ได้จะมีก็จะมีวิธีเล่นนะครับผม ของแต่ละชุดเป็นไปก็ลองลองไปหาดูก็ได้ครับ ผมขี้เกียจอธิบายซ้ำนั่นแหละ เออ อ่าจริงๆมีกัตทีนกัตทีนมันบอกว่ามันจะเด้งได้ทุก turn นะครับผม แล้วตอนมาลงเนี่ย พอตอนตอนมาลงเนี่ยมันจะสามารถ ดึงเกียร์สองสองใบออกได้ ปกติที่ผมจะดึงเนี่ย ผมจะดึงเป็น ผมจะดึงเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็จะดึงอันนี้ พอถ้าเราดึงอย่างเงี้ย มันก็จะได้เทคของอันนี้ก็คือตีห้ามศูนย์บวกหมื่นมันจะเป็นตียี่สิบเอ็ดนะครับผม แล้วก็ มันกำลังจะลงนะ ถือว่าถ้าสมมติกำลังจะลงคือเหมือนมันกำลังจะลอยอ่ะลอยฟึบกำลังจะลงก๊อปเทคก่อนแล้วมันค่อยเหยียบอย่างงี้เข้าใจปะ มันจะได้เทคเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ด้วย มันก็จะได้เปิดเจ็ดนะครับผม แล้วเราสามารถ counter blast ด้วยบวกห้าพันได้ มันก็จะเป็นตียี่หกห้ามศูนย์ easy แล้วก็ลงมาเปิดเจ็ดแล้วพอเข้า turn ใหม่มันก็จะเด้ง แล้วก็ใช้เทคใหม่เรื่อยๆ เท่ไหมเออ เทคมันเท่ดีนะครับ จริงๆจะใส่เป็นการ์ดทีนหมดก็ได้ แต่ผมว่าผมกลัวไอเนี่ยมันไม่พอนะเพราะมันต้องดึงลง drop เนี่ยมันคือ Dark มันไม่สามารถเอาการ์ดที่อยู่ใน drop อะวนกลับเข้าไปเล่นใหม่ได้เข้าใจปะดังนั้นเนี่ยถ้าอันเนี้ยมันโดนดึงดึงดึงครบแล้วอะ มันก็จะใช้ไม่ได้เลยผมก็เลยใส่รหัสชาลาฮอตติดมาด้วยนะครับผมเผื่อว่าอันนี้ไม่ขึ้นก็เล่นชาลาฮอตเอาแต่ชาลาฮอตจะใช้ยากกว่าชาลาฮอตบอกห้าพันแต่ว่ามันจะ soul มันต้องถึงสิบด้วยแหละอันนี้มันแค่แปดนะครับผมอันนี้มันเก่งกว่าอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ส่วนของการทีนก็อันนี้ไปแล้วกันลองไปใช้ดูนะครับแล้วก็ จะมีตัวของตัวเริ่มตัวเริ่มก็กินเพื่อนนั่นแหละก็อืมตัวเริ่มเสียบ soul แล้วเราสามารถหยิบเป็นการทีนหรือว่าหยิบเป็นอันนี้ก็ได้ขึ้นมือหรือหยิบชาลอตก็ได้สามใบเนี้ยอะไรก็ได้นะครับผมแต่ถ้า soul น้อยๆใช้ต้นเกมเนี่ยให้แนะนำให้หยิบเป็นอันนี้นะครับคุ้มสุดนะ โอเคอันเดี๋ยวผมจะ ทวน combo ให้ก็ได้ เริ่มมาเนี่ยกับตัวเริ่มใช่ไหม แล้วก็อาจจะ ride อะไรก็ได้อันนี้ผมไม่ซีเรียสนะครับผมแห่ด้วยแห่ด้วย นะครับผมควรแห่นะฮะเพราะว่าถ้าไม่แห่ต้นเกมเนี่ยจะลำบากแต่ถ้ามือไม่มีแห่จริงก็ไม่ต้องเล่นไม่ต้องแห่ก็ได้สมมติเรา ride เรา call เรา call เนี่ยแล้วเราก็นำการ์ดเข้า soul ใช่ป่ะอันนี้มันได้สองใบเราจะหยิบอะไรก็ได้หยิบหยิบไปเถอะนะครับ อันนี้อาจจะได้เยเกอร์นะฮะ แล้วก็ counter blast จั่วไปนะครับผมมันก็จะปั๊มมือต้นเกมได้อยู่ soul ต้นต้นเกมจะมีประมาณสามถึงสี่ใบนะครับผมประมาณนี้แหละแล้วก็ วิ่งตีไปนะครับผมตัด trig อะไรไม่สำคัญนะครับผม พยายามเพิ่ม soul ต้นเกมแล้วก็พยายามแห่เขา dam dam เยอะไม่ก็มือน้อยนะครับผมเอาการ์ดของเล่นเขาออกไปก่อนนะครับตอนต้นเกม นะครับเพราะว่ามันเป็น clan ที่แห่แห่ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมี skill ไม่ติด G break นั่นเองแล้วก็มันมันเพิ่ม soul ได้ด้วยแหละนะฮะแล้วก็อันนี้อาจจะตายโดนตีตายหรือว่าเสพเขาตี van มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับผมอยู่อย่างเงี้ยก็ได้สมมติผมจะพูดว่ามันตายแล้วกันนะฮะแล้วเข้าสู่เกรดสามผมจะเข้าสู่ช่วง stride เลยนะครับผมถ้าเราได้ ride ก่อนเราก็อาจจะยังไม่ได้ stride ใช่ไหมแต่อันนี้ก็พูดถึง stride แล้วกัน นะครับผมพอเรา stride ไปปุ๊บใช่ปะ อ่าจีก่อนเมาละเมาช่องแล้ว เราก็จะ stride stride แรกเราใช้เป็นบาลัมนะครับผม แล้วก็กด skill ฐานนะครับมันก็จะได้ soul เพิ่มมาสองใบ เนี่ยมันก็จะ soul มันก็จะเริ่มเยอะละแล้วเราก็หยิบหนึ่งใบขึ้นมือเราจะหยิบอันนี้ก็ได้ต้นเกมนะนะไม่หยิบอันนี้คุ้มนะครับผม ไม่ก็หยิบตัวตัวเพิ่ม soul ก็ได้นะฮะถ้าถ้ามีตัวเพิ่ม soul ก็หยิบหยิบขึ้นมาตอนนี้เราไม่มีเราก็หยิบมาฟึบ พอหยิบปั๊บเราอาจจะมีอ่ะอันนี้อาจจะเหลือสักค่าต้นเกมพยายามเหลือสักสองสาม dam นะครับผมช่วง stride เนี่ยสองสาม dam คุ้มนะครับผมสองสาม dam เราใช้สนุกนะฮะแล้วก็หงายนะครับ พอเวลาหงายปุ๊บมันก็ได้ soul charge สองนะครับผมในส่วนต้นเกม แล้วก็ยิงอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ใช้ skill ตัวเริ่มอ่ะค่านี้ทิ้งนะครับแล้วมันก็จะหยิบได้สองใบก็จะหยิบอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ มันก็จะมี soul เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะลงเกรดสองเพิ่มนะครับผมถ้าสมมติว่ามีตัวเพิ่ม soul ที่เป็นเกรดสองใบนี้ก็หยิบไปเลยนะหยิบหยิบจากเทคฐานเลยหรือว่าหยิบจากเทคตัวเริ่มก็ได้นะครับเพราะมันเพิ่มได้ดีนะลงมามันก็ได้ soul เพิ่มนะครับผม หาหาเอาอะ อะไรก็ได้ ได้อะไรก็ใส่ใส่ไปเถอะนะครับ มันก็จะประมาณสิบใบถ้าครบสิบใบก็พอเล่นได้แหละแล้วก็ลงแมววนนะครับผมมีแมวอ่ะสมมติมีแมวสักรอบหนึ่งอะไรเงี้ยทำให้มันสมดุลขึ้นนะครับผมเหมือนมันเอามาแบบ อ่าแล้วก็ถอยลงมานะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้เสียบ soul ตอนจบ turn เอาแล้วเราก็ลงเงี้ยแล้วก็เล่นเงี้ยได้นะครับกระทินอย่าเพิ่งเล่นก็ได้เพราะมันมันกิน soul ต้นเกมนะครับผมกระทินนี้มันเล่นประมาณกลางเกมนะต้นเกมอย่าเพิ่งใช้นะครับผมมันกิน soul แล้วเดี๋ยว soul มันไม่ขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ตีไปตีไปนะครับ มันก็จะห้ามศูนย์ห้ามศูนย์เขาก็จะเครียดแล้วเฮ้ยห้ามศูนย์โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเจอ dark แล้วเหนื่อยแล้วตีไปแล้วก็จะได้ stand ขึ้นมาเราใส่ stand ทั้งแปดอ่ะมันคงขึ้นนะครับมันคงได้ออกนะไม่ก็คีก็ได้นะครับมันก็จะมีคีใช่ไหม มันก็ตี แล้วก็ตีซ้ำไปเป็นประมาณห้า wave ซึ่งก็ห้ามศูนย์สี่ wave ซึ่งมันดีมากแล้วตอนจบ turn เนี่ยเราก็มีเทคชาลฮอตที่ดูดการ์ดหนึ่งใบเข้า soul แล้วก็ดูดไอตัวที่เราลงเพื่อ soul charge ไปใช่ไหมฟึบ เราก็จะได้หงาย dam คืนแล้วได้ยิงเขานะครับผมมือเราก็ค่อนข้างเยอะแหละนะครับใน deck ก็มันไม่ได้นี่มากเราอาจจะชาร์จติดยีเกอร์แล้วก็ได้มือนะครับผมมีแมวอะไรเงี้ยมีแมวมีโน่นมีนี่ นะครับผม soul ประมาณสิบใบ stride แรกถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็โดนอะไรมาก็แล้วแต่นะครับครั้งนี้อาจจะตายเขาไม่เขาคงไม่เหลือให้เราครับมันมันเก่งนะสองครั้งเนี้ย นะแล้วก็นี่ไปเลยนะครับผมแล้วก็ stride stride สองนะครับผมแนะนำให้เป็นบาลัมเหมือนเดิมนะครับผมจริงๆมันต้องดูสถานการณ์แหละ นะฮะแต่ว่าปกติโดยปกติผมใช้เป็นบาลัมนะครับผม stride สองอาจจะไม่ต้องกดทันทีก็ได้เก็บอันนี้เป็น stride สามก็ได้นะครับผม อ่าหรือว่าถ้ามีการ์ดอยากยิงจริงๆหรือว่าเทคต้องใช้จริงๆ soul มันไม่ครบก็กดไปนะครับผม เราอาจจะกดไปก็ได้ นะครับแล้วก็โน่นนี่นั่นนะครับเทคฐานก่อน soul charge สองอย่าเพิ่งกดนะ soul charge สองก่อน แล้วก็อาจจะกดไปฟึบเราอาจจะ soul อีก เราจะ soul เข้าไปนะครับผมพอมัน soul สิบสามใบก็ถือว่าดีแล้วนะครับแล้วก็ทิกฐานมันจะได้หยิบใช่ปะ แล้วก็จะหยิบใครก็ได้นะครับหยิบเป็นการทีนหรือว่าสมมติอันมีอันนี้ใน soul ก็หยิบหยิบมานะครับผมเราก็ตั้งบอร์ดเหมือนเดิมเลย ถ้าแถวหน้าเนี่ย rear guard ทั้งสองใบมันห้ามศูนย์ก็ถือว่าเป็นบอร์ดที่โอเคละนะครับแล้วก็ลงกระทีนมาเราจะดึงมีไหม อ่าไม่มี <laughs> ขอขอแทงกันนะ จริงๆมัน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 มีเยอะแหละครับไอ้พวกเนี้ยเอาเข้า soul มันมันเอาเข้า soul ง่ายเพราะว่ามันมีพวกอะไรอ่ะแป๊บนึงนะหาก่อนเนี่ยมีอันเนี้ยเปิดเจ็ดเอาอาจจะอันนี้เข้า soul ก็ได้แล้วเราก็กดการ์ทีนได้นะครับผมมันก็จะเลือกการเข้า soul ได้ดีเหมือนกันนะฮะ กดการ์ทีนไปแล้วมันก็เราก็อาจจะดึงเป็น เป็นอันนี้ก็ได้แล้วเราก็จะได้ soul คืนมาสอง เราดึงอันนี้กับดึงอันนี้อ่ะเราก็จะได้ soul คืนมาสองมันจะบวกไปสองพันเพราะมันติด Darkness ใช่ไหม อ่าแล้วมันก็จะเปิดห้าได้เราอาจจะเจอเยเกอร์นะครับแล้วก็ counter blast จั่วไปแล้วเราก็มีเทคแมวใช่ไหมแล้วก็บน อาจจะไม่ soul charge แบบนี้ก็ได้ soul charge ใครก็ได้หิวก็ได้ แมวเดี๋ยวผมให้ให้ดูแมวดูอ่านี่คือแมวนะแมวมันบอกว่าวนแล้วก็ ถ้ามี soul สิบใบ soul charge หงาย dam จั่วหนึ่งซึ่งมันก็เก่งมากแล้วปกติส่วนใหญ่มันก็จะวนได้ตัวเองแล้วมันก็จะวนไปเรื่อยๆนั่นแหละวนจนมันครบอะนะครับพอ soul ครบสิบสามเนี่ยเทค จี วี สามมันจะเกิดแล้วมันบอกว่าทั้ง turn นี้ห้ามหนึ่งดังนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้ห้ามศูนย์ทั้ง turn ห้ามหนึ่งดังนั้นนะคู่แข่งการ์ดได้แค่สองสามสี่ถ้าไม่ใช่ไดแมนเนี่ยมันจะการ์ดได้แค่สองกับสี่สองมันมีคิวห้าพันไอ้พวกนี้มันจะตีแรง อันนี้มันตีเท่าไหร่ยี่สิบสามเนี่ย ขอหมื่นห้า ถ้าสมมติคู่แข่งไม่มี G guard เนี่ยเขาต้องเสียมือสามใบในการการ์ดทีละห้าพันอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้อาจจะลงตัวต่อ boost ก็ได้อาจจะมีเงี้ยอันนี้อันนี้อาจตีมันก็จะเป็นสองหกมันจะขอมือสี่ใบสามใบสี่ใบอันนี้ตีไปเขาจะ พี จี ก็ไม่ได้เลยจะปา G guard หรือว่าเขาปล่อยอะไรเงี้ยแล้วเราได้ stand เราก็ขึ้นมาอย่างนี้ เราก็จะกดมือเขาได้เยอะมากนะครับหรือว่าเขาอาจจะปล่อยตายเลยก็ได้เพราะเขาไม่มีการ์ดนะฮะ หรือถ้าจบบาลัมยังไม่ตายเนี่ยเราเขาใกล้ใกล้ตายแล้วนะฮะครั้งนี้อาจจะตายเหมือนเดิมเพราะว่าครั้งนี้ผมโดนตีตายบ่อยนะครับประมาณนี้จบจบ turn เราอาจจะเอาเยเกอร์เข้าไปแล้วก็เขาจะบาสจั่วได้แล้วอันนี้มันก็จะเนี่ยหงายคืนเข้าใจปะ พอจบ turn จบ turn อย่างนี้ใช่ปะพอจบ turn ปุ๊บ มันจะได้เอาหนึ่งใบเข้า soul ถ้ามีเยเกอร์เอาเข้า soul ก็ได้นะครับแล้ว skill มันเนี่ยมันจะได้หงาย dam และยิงคู่แข่งหนึ่งใช่ไหมคู่แข่งก็จะโดนยิงเราก็ได้ได้หงาย dam แล้วก็ใช้ skill เยเกอร์ counter blast จั่วเก่งไหม มันจะได้จั่วฟรีแล้วก็ได้ยิงฟรีอ่ะอย่างโกงอ่ะเออแล้วก็ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคู่แข่งใกล้ตายแล้วนะครับผมแล้วเรามีค่า cost ในการ ultimate แล้วก็ลงมาเป็นดัตเลยนะครับผมดัตก็ค่อนข้างดุนะฮะอันนี้ ride phase มันก็จะยกใช่ไหม แล้วก็ชาร์จสองอาจจะชาร์จสองชาร์จโพสชาร์จจนผมไม่เหลืออะไรชาร์จแล้วเนี่ย อาจจะมีดาโน่นนี่นั่นนะชาร์จชาร์จไปเถอะนะครับผม ก็ไปหนึ่งนะเอานี้เอาก่อนโอเค อาจจะมีดัตดัตลงมาคว่ำสองพอคว่ำสองปุ๊บมันจะหักเทคทุกใบของคู่แข่งพอหักปุ๊บมัน power กับเกรดเนี่ยก็จะเหลือเกรดหนึ่ง เข้าใจไหมว่าถ้าสมมุติว่า vanguard เป็นเกรดอะไรเรากาดเรากาดได้แค่เกรดที่เท่ากับหรือต่ำกว่า van อันนี้น่าจะรู้กันอยู่ใช่ไหมสมมติว่า van เราเกรดสามเรากาดได้แค่เกรดสามลงมา เราไม่สามารถกาดเกรดสี่ได้ <laughs> เดี๋ยวไม่ไม่แป๊บนึงนะ เกรดสี่เนี่ยมันคือการ superior guard ดังนั้นนะไม่เกี่ยวแต่ว่าถ้าสมมติว่าการ normal guard guard จากมือ นะครับเราไม่สามารถการ์ดเกรดที่สูงกว่า van ได้เกรดได้การ์ดได้แค่เท่ากับหรือลงมาใช่ปะพอมันเสกให้ vanguard คู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งปุ๊บ ดังนั้นเนี่ยคู่แข่งจะไม่สามารถการ์ดด้วยเกรดสองเกรดสามได้แล้วก็เกรดสี่ เอ้ยเกรดจริงๆเกรดสี่การ์ดได้แต่ว่าเกรดสี่มันต้อง van เป็นเกรดสามไงใช่ปะถ้า van ไม่ใช่เกรดสามมันการ์ดเกรดสี่ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะการ์ดได้แค่ศูนย์กับหนึ่ง แล้วไงต่อเราก็ลงการ์ดทีมหรือว่าเราลงอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างอาจจะเบื่อละ แป๊บนึงหาชาลฮอตกัน อ่ะเราอาจจะลงไปชาลฮอตแทน จะเกิดอะไรขึ้นไอ้พวกนี้ห้ามศูนย์ ขอแค่หนึ่งทั้ง turn แล้วก็โดนยิง dam ด้วย power เป็นหนึ่งนะครับ power ก็เป็นหนึ่งดังนั้นเนี่ย เราอาจจะหาตัวมาต่อ boost นะ ไอ้พวกนี้มันจะ boost เก้าพันถ้าถ้า Darkness นะ อันนี้มันจะเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเขายืนแค่หนึ่ง ยี่สิบห้ายืนหนึ่ง เขาจะขอเท่าไหร่ สองหมื่น สองหมื่นไม่พอ ขอสองห้า สองห้าก็ไม่พอ เอ้ยสองห้าพอ เป็นสองห้าหนึ่ง สองสองพันสองหมื่นห้าพันหนึ่งดังนั้นเนี่ย เขาจะขอแค่สองสองหมื่นห้าและขอแค่เกรดหนึ่งเท่านั้น เข้าใจปะขอแค่เกรดหนึ่งเท่านั้นอะแล้วมันจะแบบแรงมาก มันไม่เอาศูนย์แล้วก็ไม่เอาสองสามสี่ใช่ปะแล้วมันยกเลิกเทคอีกเสร็จไม่ได้ด้วย แล้วก็โดนยิง dam ด้วย มันเหมือนโดน delete ที่หนักกว่า เข้าใจปะเออ แล้วอันนี้ก็ตีห้ามศูนย์อีก ก็ขอแค่หนึ่ง ขอหนึ่งขอหนึ่งอะแล้วก็ van ตีสามหกอะเขาจะปล่อยแล้วเราก็ได้ stand เข้าใจปะ deck นี้มัน stand เยอะเพราะอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าการ์ดมันเก่งนะ <laughs> แล้วก็ตี เออ เข้าใจปะมันก็จะประมาณนี้นะครับผม เออ ประมาณนี้แหละนะครับ กับ Dark นะ ถ้าใครไม่มี แซด อาร์ ก็แนะนำให้ไปหาแหละ เพราะว่าผมพอไปเล่นดูละ มันก็รู้สึกเก่งพอสมควรเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เล่นบาลัมก็ปิดได้เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้ครับกับ deck profile Dark นะครับผม ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ